สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบกับครอบครัวสัมมะปี๋ของเฮาอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ครับ เฮามาสร้างบุญสร้างกุศล มื้อนี้วันพระ อยู่วัดโนนกุดหล่ม จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ หลังจากที่เฮาใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็เฮ็ดภารกิจซ่อยเหลือพระอยู่ในวัดนะครับ โดยการขนเบาะนั่งสมาธิครับ มาไว้อยู่บนศาลาครับ โอ้ นี่ครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ผู้ซอยครับ โอ้ เพิ่นอยากซอยพ่อครับ เอาเบิ่งติล่ะครับนั่น โอ้ น้อง thanwa ของเฮาครับ มาซอยพ่อ โอ้ย มา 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 พ่อครับ เดี๋ยวผมซอยพ่อเองครับ โอ้ย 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 กางเกงสิหลุด โอ้ย กางเกงว่าสิหลุดแล้วครับพ่อ โอ้ย ถ่าพ่อ ถ่าผมเลยครับ โอ้ย แล่นไปก่อนหน้าเลยครับ น้อง thanwa ของเฮา โอ้ย นี่ครับ หลังจากนั้นเฮาก็มาขนเบาะครับ เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แยกสีให้เรียบร้อย วางให้เป็นสัดเป็นส่วน ผู้ที่เพิ่นมานั่งสมาธิวิปัสสนา พระอาจารย์ แม่ชี แม่ออก เพิ่นก็สิได้หยิบง่ายนะครับ เฮาก็สิได้บุญนำ โอ้ย นะครับ เบิ่งเอาครับ น้อง thanwa โอ้ย ซอยขมักเขม้นอีหลีครับ โอ้ย คือไปนอนจั่งซั้นเนาะ บาดนี้น้อง thanwa โอ้ย เพิ่นเมื่อยบ่นั่น หรือพักผ่อนเนาะ อ้าว ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เอา ซอยครับพ่อ เอา มา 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 โอ้ย มันแล้ว มันแล้ว โอ้ย อย่าขี้คร้าน อย่าขี้คร้าน โอ้ย เยี่ยม เยี่ยม เอ้า ไปนอนเกือกอีกแล้วนั่น ยกขึ้น เอ้า หลังจากนั้นเฮาก็ยู้ล้อกลับครับ โอ้ ยู้ล้อกลับ วูน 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 ผมซอยครับพ่อ โอ้ มันคือสบายแท้ โอ้ย วูน วูน โอ้ย นี่ครับ หลังจากนั้น พระอาจารย์นาวี เพิ่นก็ให้รางวัลของเด็กคนเก่ง น้อง thanwa ก็เป็นหนึ่งในนั้น ได้รางวัลคนเก่งนำเด้อครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ เอาบุญมาฝากทุกคนเด้อ